เปิดแอร์ทั้งวัน เปิดฮอด7 โมงเช้าอันนี้ก็จะเครื่องทำน้ำอุ่น
ระบบสูบน้ำเขาก็ใส่โซล่าเซลล์
บ้านหลังใหญ่มี 22 แผ่น สุกแดงเต็มอยู่
อันนี้พี่เอาพี่น้องเมืองบือพี่มันจะมีความกรอบความหวานของมันอะอะไรมันกระสอบอย่างนี้ครับ
กระสอบเงินกระสอบทองค่ะ
ฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่สวนคุณติ๊กนะครับอยู่ที่อำเภอหนองคำจังหวัดขอนแก่นนะครับด้วยคอนเซปต์ที่ว่า นอนหรูกลางนาไฟฟ้าก็ไม่มีท่านผู้ชมดูครับ ไม่มีเสาไฟมาเลยนะครับแต่บ้านนี้ ดูข้างในครับ มีสวนมีทุกอย่างอย่าเสียเวลาเลยไปพูดคุยกับทางพี่ติ๊กกันเลยนะครับตามผมมาเลยครับ อยู่ไหนเนาะพี่ติ๊กอ้าวนี่ไงท่านผู้ชมเจอแล้ว
อ้าว สวัสดีค่ะ
พี่ติ๊กสวัสดีครับ สวนยังครับนี่ตอนนี้ครับ
เสาวรสค่ะ
เสาวรส ได้โดนไปได้แล้วครับเนี่ย
ประมาณ 3 เดือนจ้ะ
3 เดือนโอ้ ใกล้ชิดได้กินแล้วได้นี่
เขาว่าประมาณ
ประมาณโดนบ่
9 เดือนว่าซั่นจ้ะ
9 เดือน
จ้ะ
โอ้แต่ว่าอันที่เห็นแน่นอนน่ะบักพริกน่ะได้กินแท้แหละ
ได้กินเก็บกินซุมื้อ
<laughs> มีอย่างอีกครับพี่ติ๊กครับแนะนำเนี่ย
มีไก่ค่ะ มีไก่ดำ
ไก่
ไก่ดำภูพาน
ดำ เนี่ยอ่ะเดี๋ยวพาไปเบิ่งไก่นะจ้ะ
ค่ะ
อ่ะ
ไก่ดำค่ะ กระดูกดำเนื้อดำค่ะ
อ๋อคำว่าดำนี่คือ
ดำเมิดโต
ดำมันตัวแต่ว่าขนขาวแม่นบ่
ค่ะ ขนขาว กระดูกกระดำเนื้อกระดำค่ะ
อ๋อ เอาพี่น้องไปเบิ่งเด้อข้างในพี่ไก่ดำมาซั่นวะแต่ว่ามีหลายสีเนาะ
มีอยู่3 สี หนูซื้อมาตัวละ350
อ๋อตัวละ
ตัวละ
บาทแพงเถอะ
แพง
เขาเอาไปเฮ็ดหยังกันมาเนี่ย
เขาว่ามันเป็นยาว่าซั่นค่ะ
อ๋อ
เนื้อ
เนื้อ
กระดูกกินได้หมด
ครับ เลี้ยงยากบ่เนี่ยต้องกินอาหารแบบใดครับเนี่ย
อาหารเม็ดปกติเนี่ยค่ะคือจั่งไก่ไข่ไก่หยังเราเนี่ยค่ะ
คือไก่บ้านเฮาเนี่ยแต่ อ๋อเฮ็ดตะข่ายนี่กันงูกับกันมันออกน้ำมันบ่ครับ
แม่นค่ะ กันมันออก
อ๋อ
กันทุกอย่างค่ะ
พี่ติ๊กแค่อย่างนี้นะครับเนี่ย
ปลูกหญ้าค่ะ
ตรงนี้เนาะปลูกหญ้าเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ่งหญ้าเพิ่นปลูก
แม่น
ไว้ให้ไผครับ
ไว้ให้งัวค่ะ
ไว้ให้งัวเนาะบ่ได้ให้คนเนาะ
เลี้ยงงัว บ่ <laughs>
โอ้ <laughs> ให้งัวครับพี่น้อง มีแบบสปริงเกอร์ให้น้ำมันสีเลยบ่ครับ
ใส่สปริงเกอร์ค่ะให้น้ำ
แล้วเอาปั๊มอีหยังมาจากใส่ครับเนี่ยเวลาหดน้ำเพิ่น
เราเอาน้ำโซล่าปั๊มน้ำลงสระแม่นค่ะ
อ๋อมีโซลาร์เซลล์
ลงสระ แล้วเราเอาเครื่องสูบจากสระ
เครื่องสูบ
ขึ้นมา
อันนี้เครื่องสูบนี่เป็นน้ำมันมันบ่
แม่น
อ๋อแล้วมันน้ำมันเขาก็อัดสปริงเกอร์
แม่นค่ะ
โดนบ่เที่ยนึง
บ่
แป๊บเดียวก็ชุ่มแล้วเขาก็ปิดเครื่องก็บ่ได้เปลืองน้ำมันปานใด
แป๊บเดียวแม่นค่ะก็ปิด บ่ได้เปลือง
แย่พี่น้องบางพี่น้อง
หลายคัก
อยากกินแค่ก็ได้กินครับ
แก้วมังกร
เนี่ยนี่ก็มีแก้วมังกรบักม่วงสายพันธุ์หยังครับเนี่ย
อันนี้น้ำดอกไม้สีทองค่ะ
กำลังที่ใกล้เหลือได้นี่ใกล้ที่สุกเลยนี่
ใกล้แล้วเดือนหน้า
ตัวที่นี่เนี่ยนี่หน่วยหนึ่งแล้วจักผู้ใดกิน <laughs>
<laughs>
เอาพี่น้องเบิ่งข้าวโพดเนี่ย กระปลูกพอกินเนาะไม่ได้ปลูกแบบ
ข้าวโพด แม่นค่ะปลูกกิน
อยากกินอย่างเขาก็ปลูกอันนั้นพอเบิดแล้วเขาก็ปลูกใหม่อีก
ค่ะ แม่น
<laughs> ก็ได้กินต่ออีก
นี่นะปลูกไม้ขึ้นแล้วเนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ได้ นั่นครับพี่น้องแปลงที่สอง พูดน่ะบักพริกพี่น้องเบิ่งยังมีอยู่พูดน่ะ
มีบักพริกมีมะเขืออยู่ข้างในค่ะ
เอาพี่น้องเบิ่งบือเพี่ นี่ป๊าดโอ้ยมันดำงามเถอะพูดน่ะ โอ้ยมืออยู่อดกินเนาะเอาคือมีฮอดแปลงผักน้อยๆนี่มัน
อ๋ออันนี้ก็ปลูกไปค่ะผู้ใดอยากก็เก็บกินผักสลัด
เอาเบิ่ง สลัดแดงกินกับสเต็กเนาะนี่
แม่นปลูกไว้หมด แต่ก็นี่เบิ่งไก่ขึ้นฉ่ายด้วย
ขึ้นฉ่ายก็ได้กินไว้เฮ็ดยำ ข้างหน้าก็ได้พัดเลยเนี่ย
แม่น
อันนี้ยางหน้าแล้วก็ปล่อยเชื้อเห็ดละโงกเนาะ
แม่น แม่น
ห่วยอนาคตก็สิได้กินเห็ดอีกพี่น้องนี่เบิ่งพี่น้องธรรมชาติได้นี่ป๊าดมันคือดกแท้
แม่นค่ะ บ่มียาค่ะธรรมชาติ
พุ่นน่ะป๊า
สุกแดงเต็มอยู่
ดอันนั้นพี่ไหม เอ้ยบักพริก
พู้นน่ะบักพริกอะพู้นน่ะ
บักฮุง บักเขือเทศ
บักพริกบักเขือมีหมดขาดบักนาวอ้อบักนาวกำลังออกหมาก
ขาดอย่างอีกตำบักฮุง บักน้ำก็มีอีกเอาตำบักฮุงไม่ต้องไปใส่ครับอยู่นี่ครับย่างเข้าสวนก็ได้กินแล้วพี่น้อง <laughs> แล้วก็มีกระเจี๊ยบกับพ่อได้กินเนาะเห็นกระเจี๊ยบเขียวๆนั่น
แม่นค่ะ
บ่หลายต้นเนาะกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบลองปลูกพอได้กินลวกกินกับแจ่ว
กินกับแจ่ว โอ้ยแซ่บด้วยเนี่ยอันนี้ถั่วฝักยาวเนาะ
จ้า
อันนี้ใกล้สิเบิดรุ่นแล้วเนาะแต่ว่านี่เห็นหมากมันอยู่พี่ติ๊ก
แม่นแม่น ซิมเลยค่ะกรอบ
นี่โอ้ยพี่น้องขออนุญาตด้วยนี่บ่ต้องล้างได้บ่นี่ ปลอดสารเนาะ
<laughs> ปลอดสารค่ะบ่มีสาร
ซิมพี่น้อง บ่คือทั่วตลาดพี่น้องเห็นบ่มันจะมีความกรอบความหวานของมันอ่ะ เอาไปเบิ่งข้างหน้าต่อ เอาตัวนี้เป็นคอกงัวเนาะพี่ติ๊ก
จ้า
ประมาณจักตัวครับตัวนี้
มีอยู่7ตัวค่ะ
7ตัวเนาะ
จ้า
สายพันธุ์อย่างเนาะ
อันนี้ก็เป็นลูกผสมอะค่ะบรามัน
ลูกผสมบราหมันกับอีหยัง
บรามันซื่อๆเนี่ยค่ะบรามันจ้า
บราหมันซื่อๆอ๋อฮู้บ่ครับนี่
งูค่ะ
อ๋อ โอเคอยากเดี๋ยวน้ำติเนี่ย ขายได้ประมาณตัวเท่าไหร่
งามๆแน่ก็7-8หมื่น
พาด
อืม
เฮ้แสนพี่น้อง
อืม
หัวนึง พี่น้องอันนี้เป็นไก่ยังก็ครับ
ไก่แจ้ค่ะ
ไก่แจ้ไก่เตี้ย ก็เลี้ยงง่ายๆเนี่ย
เลี้ยงง่ายๆตอนแรกติ๊กได้มา2ตัวเบิ่งมันแพร่ออกแพร่ลูกแพร่หลาน
ปล่อยเขาเลย เอาเฮ้ อ เฉพาะไก่นี่ก็สนุกกินแล้วพี่น้องทั้งไก่เตี้ยไก่ดำเนาะแล้วก็มีไก่ไข่พี่ติ๊กพายเบิ่งไก่ไข่นะ
จ้ะ
มือละจากน้อยละเนี่ยมือนึงอ่ะ
โอ้บ่แม่นมื้อละ10กว่าหน่วยอยู่เลยค่ะ
ปะ
พู้นเด้พวกไข่เพิ่นบ่ทันได้ไปเก็บอยู่
อ่ะ วันละ10หน่วย
แม่น
โอ้ยไข่อยู่นู่น
อันนี้ก็สิเป็นไก่ไข่
นี่พี่น้องมาเบิ่งตัวนี้
ไข่มันอยู่ข้างในพู้นค่ะ พู้นไข่มัน
นี่ เอาเขาไข่ไว้เป็นห้างของเขาเนาะ
แม่นค่ะใส่ไข่ใส่รังไว้
อ๋อ เขาเคยไข่นี่เขาก็สิไข่นี่ตลอดแม่นบ่
แม่นค่ะอุ้ยเพียหน่วยหนึงอ่ะ
เอ้า เพราะเอามันอยู่ในดินก็มีนะ
บางเทื่อมันญาติกันไหมค่ะ
อันหน่วยนึงอยู่เพิ่น
มันสิไข่ตอนเช้าก็เก็บรอบนึงตอนแลงก็สิเก็บรอบนึง
อันนี้ขิงว่านี่ตากไว้แม่นบ่ครับนี่
แม่นค่ะ
อะไรมันกระสอบอิหยังนี่ครับ
กระสอบเงินกระสอบทองค่ะ
ฮะ เป็นอย่างคือว่าเป็นกระสอบเงินครับนี่
ขี้ค่ะไว้ขาย
ขี้ อ๋อ เอาอันนี้ขี้พอมันแห้งแล้วเขาก็มา
แม่น เฮาก็กรอกใส่สอบขาย
ใส่สอบขายเขาขายจังไดบัดเนี่ย
3กระสอบ100ค่ะถ้ามันแห้งนี่บ่อึดแต่คนสิเอา
เจ้า
แม่นค่ะ
โอ้ยขี่ทองคำครับผมบัดที่นี่ข้างหลังเขานี่เป็นสระน้ำ อันนี้ล่ะ สระทองคำป่ะครับเนี่ย
สาทองคำมีสุกสายพันธุ์
สระทองคำ <laughs> มีปลา
มีปลาค่ะ
ทุกสายพันธุ์
ทุกสายพันธุ์
ปลาอย่างแน่น้องบัดเนี่ย
ปลาสวายปลาบึกปลานิลปลาดุกปลายี่สบ
ว้ายยีโซกะมี
โอ๊ยทุกสายพันธุ์ค่ะ
อ่ะ
มีฮอดปลาขาวสอย
พูดได้ปะล่ะ โดดดองๆแล้วพาไปเบิ่งแหน่ฟังน้ำพุ่นมีอย่างแน่นอนนี่สวนทั้งพุ่น
ทั้งพุ่นก็สิเป็นแปลงหญ้าค่ะปลูกหญ้าไว้ปล่อยงัว
แปลงหญ้าแล้วก็เผาถ่านเนาะ
เผาถ่าน
อ่ะพาไปดูหน่อย พี่น้องตัวนี้เป็นเตาเผาถ่าน พี่ติ๊กเอาฟืนเผาถ่านนี่มาจากไสครับเนี่ย
ต้นไม้อยู่นำนาเรานี่ค่ะต้นขามแหน่ต้นหยังแหน่เราก็ตัดต้นใดที่มันสูงๆมันเฒ่ามันแก่แล้วเราก็ตัดมาเผาถ่าน
อ๋อน้ำนาเขาเนี่ยติ อ๋อ สังเกตว่าน้ำนี่ที่เต็มอยู่ตลอดเวลานี่น้ำมาจากไสก่อ
มาจากไอ้บ่อที่ใช้ซัมเมอร์ใช้แผงโซล่าค่ะ
อ๋อใส่พาไปเบิ้งเนี่ย
ได้
เบิ้งสูบน้ำฟรีครับเนี่ย อันนี้ใส่จากแผ่นครับเนี่ย
4แผ่นค่ะ
4แผ่น กระปล่อยไหลจังซี่เลยติเนี่ย
ปล่อย
ไหลเบิดมืออยู่นะ
ไหลหมดมื้อบ่ต้องเสียค่าน้ำมัน
เนี่ย พี่น้องเบิ้งน้ำไหลเนี่ยจากโมงแล้วเนี่ยเบิ้งดู4:30แล้วนะ อ่ะมันยังไหลอยู่นะเบิ้งตะเวนครับ
ถ้ายิ่งตอนกลางวันยิ่งออกเต็มท่อเลยค่ะท่อ2 นิ้ว
เจ้4แผ่นมันบ่
4แผ่น 1แรง
ปั๊มประมาณแรงหนึ่งเนาะ
แรงหนึ่งค่ะ
โอ้ย โอเคเลยอันที่เฮาย่างมาทั้งเบิดเนี่ยมีทุกอย่างเลยเนาะพืชผักสวนครัว ทั้งไก่งัวถามนิดนึงว่า ระบบสูบน้ำเฮากะใส่โซลาร์เซลล์ตอนนี้มันอยู่ใส่แผ่นมันนะ
แผ่นมันจะอยู่บ้านหลังนี้แล้วก็หลังใหญ่ค่ะ
อ๋อหลังนี้
แม่นหลังนี้สิเป็นระบบน้ำ
นี่บ่1 2 3 4อัน4แผ่นนี่บ่ครับ
แม่นค่ะ
อันนี้คือสูบน้ำมันบ่
แม่นสูบน้ำ
แล้วก็ผมเห็นอีก3แผ่นนั่นแม่นหยังหั่น
ไฟค่ะ
ไฟไปจ่ายใส่ครับ
ในบ้าน
บ้านหลังนี้
แม่น
เอ้า พออยู่ติ
พอเพราะว่าพ่อเพิ่นเบิ่งแต่ทีวี
พอ ทีวีตู้เย็นพัดลมแค่นี้ก็พอแล้วเนี่ย3แผ่น
พอแล้วค่ะ
เห็นบ้านหลังใหญ่อันนั้นจากแผ่นน่ะ
บ้านหลังใหญ่มี22แผ่นค่ะ
22แผ่น
แม่น
พาดใส่อย่างแน่อยู่หั่น
ใช้แอร์2ตัว
แอร์2ตัว
โทรทัศน์
โทรทัศน์
พัดลม
พัดลม
คอม
คอม
เครื่องทำน้ำอุ่น
น้ำอุ่น
ค่ะ
ซักผ้ามีบ่
ซักผ้าเครื่องซักผ้า
ปั๊มมีบ่
ปั๊มมีค่ะ
โอ้ย ทุกครบเลยตัวนี้
ไฟฟ้าเกือบทุกอย่างอยู่บ้านหลังใหญ่ใช้หมด
เอาไปเบิ่งหลังใหญ่เลยป่ะ
อันนี้จะเป็นห้องเก็บไฟค่ะ เก็บระบบไฟ
ห้องเก็บระบบไฟเนาะ
แม่นค่ะมีหม้อ
โอ้ อันนี้แม่นบ่
แม่นค่ะ
โอ้ ชุดอินเวอร์เตอร์ ตัวนี้เป็นตัว5กิโลวัตต์เนาะ
5 กิโลวัตต์
5 กิโลวัตต์2ตัวแม่นบ่ครับ
2 ตัวแม่นจ้ะ
แล้วแบตเตอรี่ล่ะ
5กิโลวัตต์
แบตเตอรี่ก็ 5กิโลวัตต์3ตัว
ค่ะ
แบตเตอรี่มี15กิโล
15กิโล
แล้วก็อินเวอร์เตอร์มี10กิโลวัตต์เนาะ2 ตัว
ค่ะ
ไปใช้งานใส่แน่หน่อยครับอยู่นี่
ใช้
ใส่อย่างเนี้ย
ใช้เครื่องซักผ้า
โอ้ในนี่มีเครื่องซักผ้าแล้ว
เครื่องซักผ้าแล้วก็ปั๊มน้ำ
ว้าน นี่ถังใหญ่เลยเด้นี่
20โลบ่ค่ะ
ถังใหญ่แล้วก็ปั๊มน้ำเดี๋ยว
แล้วก็มีปั๊มน้ำปั๊มน้ำอยู่ข้างในพุ่นค่ะ
ปั๊มน้ำอยู่ในนี่บ่ครับ
ค่ะปั๊มน้ำอยู่ข้างใน
อ๋ออยู่ตรงเนี้ย
ปั๊มน้ำจะอยู่ข้างใน
อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ในบ้านก็จะเป็นแอร์พวกเครื่องทำน้ำอุ่น
อ๋อเดี๋ยวพาไปเบิ่งในบ้านนะครับ
ค่ะไปเบิ่งในบ้านกันค่ะ
ไป
เบิ่งข้างในค่ะ ข้างในก็สิ้
โอ
ใช้ไฟแบบคือจั่งไฟบ้านเราเลยค่ะ
เตี้ย
บ่ต้องไอ้นี่บ่ต้องย้านใช้ได้เต็มที่100%
เอา 100%เลยเนี่ย
แม่นคือจั่งไฟบ้านติ๊กเปิดทุกอย่างเปิดแอร์เปิดทีวีเปิดพัดลมเครื่องใช้ไฟฟ้าตู้เย็นทุกอย่าง
ป๊าด บ้านหลังนี้ใหญ่มากเลยพี่ติ๊กโอ้นี่ตู้เย็นตัวนี้จะคิ้วเนี่ยหลายคิ้วอยู่เนาะ
หลายคิวอยู่ค่ะแต่ว่าติ๊กใช้ของอินเวอร์เตอร์มันก็สิประห้ยัด
จ้า โอ ขอเปิดบ้างได้ปะ
บ่มีหยัง
ไฟฟ้าครับนี่คือไฟฟ้าแบบ100%เลยเนี่ยจากโซลาร์เซลล์หมดเลยครับนี่ตู้เย็นนะ ว้าแล้วแอร์ล่ะครับตัวนี้ห้องนี้มีแอร์ปะ
แอร์ก็สิมีทั้งสองห้องอะค่ะอันนี้ก็จะเป็นห้องทำงานนะคะของแฟน
โอ้
แอร์ก็จะนั่งทำงานเปิดแอร์ทั้งวันเปิดแอร์ตั้งแต่10โมงเช้าถึงเที่ยงคืนบางวันบางวันก็5 ทุ่มครึ่ง
10 โมงเช้าถึงเที่ยงคืนอันเนี้ยเปิดบ่หยุดเลยเนี่ย
เปิดบ่หยุดเลยค่ะ
ป๊าดแล้วก็ประมาณก่อนนอนค่อยที่ปิด
แม่นค่ะแม่น
แม่นบ่ หลังจากนั้นน่ะ
เขาก็สิไปนอนไปเปิดอยู่ห้องนอนค่ะ
อ๋อไปนอนห้องนอนต่ออ้าวไปเบิ่งห้องนอนอีก แสดงว่าแอร์นี่เปิดเบิดมื้อเบิดคืนแม่นบ่นี่
เปิดมืดมื้อมืดคืนค่ะ
ขออนุญาตเบิ่งห้องนอนได้จักหน้อยได้บ่ครับแง้มๆพอ
แง้มๆพอเขาก็สิเปิดแอร์
ผู้ชมแง้มๆพอดูแอร์ดูแอร์ดูแต่แอร์ก็พอ อันนั้นแอร์ประมาณตัวใหญ่มันบ่ครับ
ก็สิ อันนี้ 1,200ค่ะ
12,000 BTU เนาะ
ค่ะ
อันนี้ก็เปิดเบิดคืนเลยฮอตเช้าปั๊บ
อันนี้ก็เปิดฮอด7 โมงเช้า8 โมงเช้าหรือบางมื้อก็มืดมื้อจนว่าแฟนสิตื่น
อ๋อ
เพราะว่าไฟมันก็สิชาร์จของมันเองแล้วก็สิมีเครื่องทำน้ำอุ่น
โอเค นี่ยังนะ น้ำอุ่นฮะ
แม่น
มีน้ำอุ่นอีก
ใช่อันนี้ก็จะเครื่องทำน้ำอุ่น
ขออนุญาตตรงน้ำอุ่นเนาะอินเวอร์เตอร์นี่2ตัวนี่เอาอยู่สบายเลยเตี่ย
สบายค่ะ
เครื่องครัวนี่มีอย่างเนี้ยติ๊ก
ก็จะมีที่ก็สิใส่กระติกน้ำร้อน
กระติกน้ำร้อน
อันนี้เตามันก็บ่เกี่ยวแล้วมันก็
บ่แม่นเตาไฟฟ้าบ่เตา
บ่ค่ะเตาแก๊สค่ะ
แก๊สแม่นบ่เตาแก๊สเนาะแล้วก็มีตัวนี้น้ำร้อนแม่นบ่
ค่ะ ค่ะ แล้วก็หม้อหุงข้าว
หม้อหุงข้าวอีก
แล้วก็จะมาเปิดทีวีนี่ติ๊กเปิดบางมื้อติ๊กเปิดแต่10 โมงเช้าแบบไปยาวเลย
มีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi บ่อยู่นี่
มีค่ะ
มีหมดเลย
มีหมดทุกอย่าง
ฮะ นอนสวนแต่ว่ามีสุยางพี่น้องอากาศ
อย่างเขาอยู่บ้านเขาเลยค่ะอยู่ในบ้านมีไฟฟ้าสิแต่ว่ามาอยู่นี่ใช้ได้คือจั่งไฟฟ้าทุกอย่าง
จ้ะ สุดยอด
โดยบ่ต้องง้อว่าไฟฟ้าสิมาติดให้เรายามใดเราขอเรื่องไปจั่งซี้แม่น
ถามนิดนึงว่าพอใส่บ่แบตเตอรี่มันเบิดบ่แต่ละมื้อครับ
บ่หมดค่ะ
บ่เบิด
บ่หมด
แบตเตอรี่เหลือประมาณเท่าไหร่
มันจะลดลงประมาณจาก 3 ขีด
มันมีทั้งเบิด 6เม็ดเนาะ
6 เม็ด
6เม็ดแล้วก็ฮอดเช้ามามันก็สิเหลืออยู่3เม็ด
3เม็ด
โอ้ยังเหลืออีกนะ
ถ้ามื้อใดแบบ
จ้ะ
บ่ใครเปิดแอร์มันหนาวแหน่ก็สิเหลือ ลดลงมา2เม็ด
ก็ยังเหลืออีกโอ้
เหลือเยอะ
คันบ่มีแดดล่ะเบิดบ่พอบ่พอใส่บ่
บ่มีแดดคือแผงเขาสิชาร์จของเขาได้อยู่เดะค่ะ
ก็ยังได้อีกอยู่
ก็ได้เต็มแบตเตอรี่ก็ได้
เด้อ คน
แผงคือสมมุติว่าค่ะแดดมันบ่แรงแต่ว่ามันก็สิชาร์จจนเต็ม
จ้ะ อืม
ฮอดเช้า บ่ต้องกังวลว่าไฟเราสิตัดหรือบ่ตัดบ่
อืม อืม
แอร์เปิดได้ตลอด
โอ้ยเหลือเฟือเลย สุดยอดพี่น้องพอใส่ตอนนี้ฮ้อนเปิดพัดลมกันเด้อพี่น้องขอนั่งกันสบายๆคุยกับพี่ติ๊กต่อเนาะ ตรงเนี้ย มีโครงการที่ติดแอร์เพิ่มมาครับห้องเนี่ยเพราะว่าเบิ่งๆแล้วไฟน่าจะเหลือ
มีโครงการจะติดค่ะ
จ้ะ
ติ๊กว่าคิดว่านะแผงมันน่าสิเหลือแม่นบ่ไฟเก็บมันน่าสิเหลือติ๊กมีโครงการว่าติ๊กแม่นติ๊กสิติดแอร์เพิ่มเติมอยู่ห้องนี้เวลาหน้าร้อนก็สิได้สบาย
ไฟมัน 10K อ้าวก็ตรงคอนเซปต์ดิยิ่งฮ้อนแดดมันยิ่งแฮงมันบ่เพราะแดดยิ่งแฮงห้องเฮาก็สิฮ้อนเฮาก็เปิดแอร์ตัวนี้ได้สบายเลย
แม่นค่ะ
โอ้ก็ดีขึ้น
ถ้าคำนวณใช้ไฟจั่งซี้ติ๊กว่าเดือนหนึ่งติ๊กจ่ายค่าไฟบ่ต่ำกว่า4,000เพราะว่าแฟนติ๊กสิเปิดแอร์ตลอดจ้ะ
แต่นี่บ่ได้จ่ายเลยแม่นบ่นี่
นี่บ่ได้จ่ายหยังเป็นศูนย์ค่ะ
จบแล้ว อ๋อแล้วแบตเตอรี่นี่ก็เป็นลิเธียมเนาะ
แม่น
แบตลิเธียมนี่ได้ประมาณ 6,000 cycle คัน 6,000 cycle นี่ได้ประมาณเกิน10 ปีเด้พี่ติ๊ก
จ้ะ
ส่วนที่ได้เปลี่ยนเที่ยนึงก็ยาวอยู่เด้เนาะ
ก็สิคุ้มค่าแม่นค่ะ
จ้ะโอ้ยโอเคอะอยู่เนี่ยมันเหมือนบ้านแบบอยู่ในกลางเมืองเลยนะแต่ว่าเฮานี่อยู่ไกลจากเสาไฟฟ้าต้นสุดท้ายนี่ไกลปานใดครับอยู่เนี่ย
ประมาณโลหนึ่งค่ะ
โลนึง
แม่น
บ่มีสายไฟเข้ามาเลย
บ่มีค่ะถึงเราบ่มีไฟแต่เราก็อยู่แบบสบาย
ว้าวแล้วแฟนเป็นไงครับแฟนเขามาได้อยู่นี่มาอยู่เมืองไทยแล้วได้อยู่แบบเนี้ยเขามักกับแบบบางทีบ่หรือเขามักในเมืองมากกว่าจังซี่ครับ
เพิ่นมักอากาศจั่งซี้ค่ะตอนแรกว่าสิซื้อบ้านหาซื้อบ้านในเมืองเพิ่นบ่เอาเพิ่นมักแบบ
เตี้ย
อยู่บ่แออัดอยู่แบบบ่มีคนหลายเพิ่นมักแบบปลอดโปร่งเพิ่นอยากได้แบบนี้
อ่า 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 อืมอืม แบบนี้มีความสุขกว่า
แบบนี้มีความสุข
แล้วเพิ่นก็ปลูกต้นไม้ต้องปลูกเองนำแม่นบ่
ปลูกเองค่ะคอกไก่เพิ่นก็เฮ็ดเอง
อ่า <laughs> เห็นบ่นี่คือความสุขที่ได้เฮ็ดได้อยู่
แม่น แม่นค่ะ
โอ้สุดยอดคลิปนี้ก็ได้อีหยังหลายๆอย่างกับพี่ติ๊กเนาะจั่งใดก็ขอบคุณพี่ติ๊กหลายเนาะขอบคุณนะคร
ค่ะขอบคุณค่ะค่ะ
ับสวัสดีครับ